สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็ก ๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำแต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตานคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิต อันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเล ดังฉันพึ่งเตือนใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
ตอนที่ 10 คู่บารมีจัดทัพรักษาจิตตนคร อะไรกันคะพี่ปัญญา ทำไมเมืองจิตตนครดูน่ากลัวจัง
สมุนของสมุทัยออกอาละวาดทั่วเมืองแล้วนะสิ เราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วล่ะ ฮะ
ฮะ เฮ้ย ทำไมเครื่องเล่นมันค้างล่ะครับ
สงสัยกลไกจะขัดข้องนะ
แล้วเราจะลงไปยังไงล่ะคะพี่ปัญญา
เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ข้าพาพวกเจ้าลงไปได้แน่นอน เฮ้ย
ว้าว เราบินได้ล่ะพี่เต้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยเต้ยกลัวความสูง
<laughs> พี่เต้ยลืมตาเร็วเข้าวิววันนี้สวยมากเลย
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่กล้ามอง
โหยพี่เต้ยไม่ดูแล้วจะเสียใจนะ <laughs> สนุกจังเลย
โห ลอยได้จริงๆด้วย ว้าววิเศษไปเลย แล้วนี่เรากำลังจะไปไหนกันครับท่านปัญญา
ไปที่ประตูเมืองจิตตนครนะสิ ตอนเนี้ยพวกผู้พิทักษ์ประตูชั้นนอกทั้งห้ากำลังตกอยู่ในอันตราย
ฮะแย่แล้วงั้นรีบไปกันเถอะครับ
พี่ๆนางฟ้ารอก่อนนะเตยจะไปช่วยแล้วค่ะ
หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายในจิตตนครได้เกิดขึ้น หม่อมฉันได้เข้าตักเตือนท่านเจ้าเมือง และได้แจ้งแก่ท่านเจ้าเมืองว่า จะกราบทูลถามพระบรมศาสดาว่าอะไรเป็นตัวเหตุให้เกิดผลเดือดร้อนต่างๆ ขอพระบรมศาสดาโปรดชี้แนะด้วยเถิด
ฝ่ายองค์พระบรมครูทรงทราบเหตุผลที่เกิดขึ้นในจิตตนครท่วนทั่วทุกประการ ทรงมีพระมหากรุณาต่อเจ้าเมืองจิตตนคร ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงแนะนำสั่งสอนได้ และมีโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าเห็นพระองค์สักคราวหนึ่งในต่อไป แต่เวลาปัจจุบัน เจ้าเมืองยังไม่อาจที่จะเห็นพระองค์และรู้ธรรมที่ละเอียดได้ เพราะสมุทัยยังครอบงำใจให้หลงเห็นผิดอยู่ จำต้องอาศัยคู่บารมีช่วยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิด เราจะแนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อให้จิตตนครพ้นจากภัยที่กำลังเกิดขึ้น ผู้บารมีเจ้ามาแล้วเหรอ
ถวายบังคมเพคะฝ่าพระบาท
ตกลงว่าต้นเหตุของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในจิตตนครมาจากไหนเจ้าได้คำตอบแล้วหรือยัง
เพคะฝ่าพระบาท หม่อมฉันได้รับพระพุทธโอวาทจากพระบรมครูแล้ว พระบรมครูตรัสให้ตั้งกระทู้ถามสองข้อก่อนว่า 1. โลโภ ความโลภอยากได้ โทโส ความโกรธแค้นขัดเคือง โมโห ความหลง มีคุณหรือมีโทษ 2. คนที่โลภ โกรธ หลง แล้วจึงฆ่าเขาบ้าง ลักของเขาบ้าง ลักลอบผิดลูกผิดเมียเขา หรือผิดสามีเขาบ้าง พูดเท็จหลอกลวงเขาบ้าง ดื่มน้ำเมาอันเป็นฐานประมาทบ้าง เป็นคนดีหรือคนชั่ว มีคุณหรือมีโทษ
ก็ไม่ดีและมีโทษทั้งสองข้อ
ไม่ดีและมีโทษยังไงเพคะ
เหตุผลก็มีอยู่ในกระทู้ทั้งสองข้อนี้แล้ว คือโลโภ โทโส โมโห เป็นตัวต้นเหตุให้ไปฆ่าเขา ลักขโมยของเขา และเป็นเหตุให้ความทุกข์เดือดร้อนต่างๆอีกมากมาย ข้าเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงแล้วว่าความเดือดร้อนทั้งปวงเกิดจากอะไร ถ้าเจ้าไม่นำพระพุทธโอวาทจากพระบรมครูมาบอกข้า ข้าคงหลงผิดไปอีกนาน
ยินดีด้วยเพคะฝ่าพระบาท
ต่อไปนี้ข้าจะแก้ไขความวุ่นวายในจิตตนครให้สงบดังเดิม มโนเจ้าอยู่ไหนมาหาข้าเดี๋ยวนี้
เย้ย มาแล้วพะยะค่ะ โอ้ยกำลังนอนกลางวันอยู่เชียวมาโนมาโน
ว่าไงนะ
ยาย คือไม่มีอะไรพะยะค่ะอุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
มโนจะลองตรวจที่ประตูเมืองสิว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง
พะยะค่ะท่านเจ้าเมือง เอ๊ะทำไมภาพไม่ชัดเลยแล้วหน้าตาพวกสาวๆทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ตาก็ดำดำอย่างกับผีดิบ
มโน น่าจะไปโดนอะไรมาทำไมดูดำๆแปลกๆเหมือนผู้พิทักษ์ประตูเมืองไม่มีผิด
เอ๋หน้าของข้าพระองค์ก็หล่อดีเป็นปกติอยู่แล้วนี่พะยะค่ะอ้อแต่ว่าหล่อน้อยกว่าท่านเจ้าเมืองนิดหนึ่งมาโนมาโน
ทหารเอากระจกให้มโนดูหน่อยสิ
ยายทำไมหน้าข้าถึงได้เหมือนผีดิบแบบนี้ไม่เอาความหล่อของข้าคืนมา
แล้วนี่มัน เกิดอะไรขึ้นกับมโนจะรู้ไหมคู่บารมี
ที่มโนเป็นแบบนี้เพราะผู้พิทักษ์ประตูชั้นนอกทั้งห้าถูกความชั่วร้ายเข้าสิงมโนเป็นผู้ดูแลประตูชั้นในก็ย่อมได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองเพคะ
โอ้ แย่ละสิแล้วจะแก้ไขยังไงล่ะทีนี้น่ะ
ต้องรีบให้ศีลวินัยหิริโอตัปปะเข้ามาพบด่วนเลยเพคะ ศีลคือความเป็นปกติถ้าใจเรามีศีลใจเราก็จะเป็นปกติไม่อยากทำความชั่วใดๆไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจ วินัยมีหน้าที่ดูแลบ้านเมืองให้เป็นระเบียบคอยรวบรวมกฎหมายและพระบัญญัติของพระพุทธเจ้าสำหรับชาวจิตตนครได้ปฏิบัติกันหิริทำให้เกิดความละอายรังเกียจความชั่วเหมือนรังเกียจสิ่งสกปรกจนไม่อยากแตะต้องโอตัปปะทำให้เกรงกลัวต่อความชั่วร้ายทั้งปวงเพราะกลัวในผลร้ายที่จะตามมา
ได้ให้พวกเขามาพบข้าเดี๋ยวนี้
ศีลวินัยหิริโอตัปปะมาเข้าเฝ้าแล้วเพคะ
พวกเจ้าคงรู้เรื่องความวุ่นวายในเมืองแล้วนะ ศีลเจ้าจะทำอย่างไร
ศีลจะทำให้เกิดความงดเว้นจากการทุจริตทั้งหลายให้ประพฤติในทางสุจริตโดยไตรทวารคือกายวาจาใจพะยะค่ะ
ดีมากแล้วพวกเจ้าล่ะฮิริโอตปะจะทำอย่างไร
หิริจะทำให้จิตใจมีความละอายต่อบาปทุจริต รังเกียจบาปทุจริต เหมือนอย่างชายหนุ่มหญิงสาวผู้กำลังรักสวยรักงามรังเกียจต่อสิ่งสกปรกทั้งหลายไม่ปรารถนาจะถูกต้องพะยะค่ะ
แล้วเจ้าล่ะโอตปะจะทำอย่างไร
โอตัปปะจะทำให้จิตใจมีความเกรงกลัวต่อผลของบาปทุจริต เหมือนอย่างคนกลัวต่ออสรพิษ คือกลัวต่อผลของการจะถูกงูกัดกล่าวคือความตายพะยะค่ะ
ดีดีแล้วพวกเจ้าต้องการผู้ช่วยหรือไม่
ข้าพระองค์ จะขอผู้ช่วยคือวินัย และขอไตรทวารเป็นที่ทำงานพะยะค่ะ
ส่วนข้าพระองค์ทั้งสองจะขอความละอายและความกลัวของจิตใจมาเป็นเครื่องมือพะยะค่ะ
และวินัยล่ะเจ้ามีหน้าที่อะไร
วินัยมีหน้าที่ตราบทบัญญัติสำหรับบ้านเมืองหรือที่เรียกว่ากฎหมาย รวมถึงบทบัญญัติของพระพุทธองค์ด้วยพะยะค่ะ
ดีมากดีมาก
พระบรมครูได้ทรงตั้งฮิริโอตัปปะทั้งคู่นี้ให้เป็นโลกบาลที่แปลว่าผู้คุ้มครองโลก ฉะนั้นก็ขอให้ฝ่าพระบาทรับศีลและวินัยมาเป็นผู้รักษาไตรทวารของจิตตนครและตั้งให้ฮิริโอตัปปะเป็นนครบาลของจิตตนครด้วยเถิดเพคะ
ได้ข้าเห็นด้วยตกลงตามนั้น
เราต้องปกป้องจิตตนครเอาไว้ให้ได้
ขับไล่ความชั่วร้ายออกไปให้หมด
ปกป้องจิตตนคร
ข้าจะนำความสงบสุขกลับสู่จิตตนครให้ได้พวกเราบุก
คิดจะสู้กับข้าใช่ไหมคู่บารมี คอยดูแล้วกันว่ากองทัพของเจ้าหรือข้าที่จะเป็นฝ่ายชนะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมมืดไปหมดเลยฝนจะตกเหรอ เมื่อกี้อากาศยังดีอยู่เลยอ่ะแปลกจัง
มีอะไรกัน
ไม่รู้
เดินขบวนเหรอ
นั่นน่ะสิ
การแสดงเหรอ
<laughs> ดูนั่นสิตลกเป็นบ้าเลยอ่ะ
ติดเกมกันทั้งบ้านจึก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 
งอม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 กันมันทั้งวันเลย
เต้นไปอย่าหยุด
แหมข้าไม่ได้ชอบนินทาหรอกนะแต่รู้ข่าวนี้หรือยังล่ะ ไม่ชอบนะ เอ้ย เอ้ยช่วยด้วย จะหนีไปไหนแล้วมาเป็นพวกเดียวกันดีกว่ารับรองสนุกแน่
หยุดนะพวกปีศาจจะทำอะไรกัน หลบไปหลบไปหลบไปให้พ้นหลบไป
ไหน
หนีไปรีบหนีไปซะ
พวกเจ้านี่เองคราวที่แล้วยังติดหนี้ค่าเสียหายที่ทำร้านข้าพังอยู่เลยนะจ่ายมาซะดีๆ
เฮ้ยเจ้าสองคนอีกแล้วเหรอทำไมฉันมาขัดขวางข้าซะจริงพวกเราจัดการ
ลุยเลย
ระวังนะครับ
นี่แน่
เย้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ย
หน่อย พวกเราไม่ได้มีแค่นี้นะหัวมีดหัวไม้ที่เหลือออกมาช่วยกันหน่อยสิ
เงยมากันเป็นขโยงเลยท่านสันดอน
ไม่ได้การแล้ว แบบนี้ชาวบ้านแย่แน่ๆเลย
ช่วยด้วยปีศาจบุก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โอ้
อะไรอะไร
คราวนี้แหละพวกชาวเมืองได้กลายเป็นปีศาจกันหมดแน่ อ๋อ แสงอะไรเนี่ย
ฮะกองทัพท่านศีลมาช่วยแล้ว
ท่านศีลมาแล้วเย้คราวนี้แหละพวกมารแพ้แน่ๆ
อย่าสิงใจผู้คนให้ทำชั่วได้แล้วเจ้าพวกปีศาจหัวมีดหัวไม้
น้อยมีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้าพวกเราลุยเลย
มาเลย
ไหวเหรอ
มาเลย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ที
เดียวจอดเลย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กระเทือนลงหน้าแบบนี้
ไม่กระเทือนเลยเหรอ
แบบนี้ต้องหาก
ไอ้หมัดเดียวล้วน
ตามฟอร์ม
เฮ้ย พวกเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
รวมพลัง
โอ้
ไหวไหมแบบนี้
มาลองสิมา
ในที่สุดกองทัพของคู่บารมีก็เข้ามาช่วยชาวเมืองจิตตนครแล้วการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อย ในตอนนี้พวกหัวมีดหัวไม้ที่เคยสิงใจพี่เต้ยกลับมาอาละวาดอีกแล้วแถมมาเยอะกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วหัวมีดหัวไม้จริงๆแล้วมีตั้ง16คนเลยนะ
เยอะจังเลยพี่เต้ยแล้วหัวมีดหัวไม้นี่มีความน่ากลัวยังไงคะ
พวกเนี้ยชอบก่อกวนความสงบสุขของบ้านเมืองวิธีการก่อกวนก็คือการเที่ยวสิงใจคนเมื่อชาวเมืองถูกพวกหัวมีดหัวไม้สิงใจก็จะแสดงออกต่างๆกันตามแต่ว่าจะถูกใครสิงบางคนก็เกิดอาการโกรธอิจฉาริษยาหัวดื้อไม่ยอมฟังใครเลยก็มี
มีแต่ทำไม่ดีทั้งนั้นเลยค่ะเตยไม่อยากถูกหัวมีดหัวไม้สิงใจเลยค่ะพี่เต้ย
ปัญญาเท่านั้นที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากพวกหัวมีดหัวไม้ได้เหมือนแสงอาทิตย์ที่ขับไล่ความมืดให้หมดไปยังไงล่ะน้องเตย
เข้าใจแล้วค่ะพี่เต้ยในตอนต่อไปเตยกับพี่เต้ยจะได้ผจญภัยอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปเกิดสงครามใหญ่ขึ้นในจิตตนครซะแล้วเว้อกองทัพตัณหา108มีค้างคาวยักษ์ด้วยเหรอแบบนี้กองทัพของฮิริโอตัปปะจะต้านทานไหวไหมเนี่ย นั่นพรรคพวกของโลโพโทโสโมโหมากันเต็มไปหมดเลยแย่แล้วกองทัพฝ่ายดีจะเอาชนะสมุนของสมุทัยได้หรือไม่เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ